สวัสดีพี่น้องป้องปายสุกูสุคนจ้า สวัสดียามบ่ายตอนนี้บ่ายสามบ่ายสี่โมงแลงแล้วพี่น้อง สินอนสินอนจังไดลุกส่วนกันมา ไปตำบักม่วงกินนั่นข้างหลังกับป้าแปบไปว่าซั่น กินย้วยว่าซั่น พี่น้องอ่ะพกมา อันนั้นตำ สาลี่ทาแล้วสับบักม่วงบ่ทันอันนี้เนี่ยเอาตำมะม่วงดีกว่าเอาสาลี่ออก
ยังว่างว่ะ
เออเอาตำม่วงดีกว่าอันนั้นเททิ้งเททิ้งใส่ถาดไป เททิ้งขึ้นมาถาด เอาตำม่วงดีกว่า มาจ้ากินบักงูตำบักม่วงน้ำกันพี่น้อง พี่น้องจ๋าคุณนะ ไม่เห็นยังหลายดอก นะ อ่ะตำตำเลย น้ำลายแตก อ่ะ
น้ำ
เอาตำน้ำสาลี่ก่อนเหรอ อืม อืมเทใส่ถาด แม่ค้าน้อยร้อยล้านข่อยพี่น้องอ่ะเฮ้ อ่ะ ตำมะม่วงทีเนี้ย อ่ะหยิบไป หยิบไปใส่ หยิบเอาเองตำนักตำนะ อืม อืม นุ่มหมกไง อันนี้ ตำจนสากเสียพี่น้อง เอานั่นแหละอ่ะ
ด้านนี้นี่
อ๋อเอาด้านนี้ไว้ <laughs> ค่ะคุณย่าขอโทษคุณย่าลืมอ่ะ อ่ะตำ อืม มากินมะม่วง ตำตำ กินยัง เดี๋ยวผู้เดียวมันก็บ่แซ่บ มีหมูมีพวกกินพี่น้อง มีหมูมีพวกกินก็สิแซ่บเนาะ อ่ะเรียกเรียกลูกค้ามันด้วย
ดา
กินตำตำกินตำม่วงไหมคะ
น้ำน้ำ
อืมเดี๋ยวไปส่งให้
ลงมา
เออ ปักหมุดไว้เดี๋ยวไปส่งให้ค่ะ บอกลูกค้าก่อนเร็วบอกลูกค้าปักหมุดไว้ มาแมงบานนี่สอนสองคกสามคกละ อืมอืมอืม อืมอืม อืม อ่ะ พอแล้วเหรอตำเสร็จแล้วเหรอ โอ้ยพี่น้อง ตำสาลี่ใส่ก็บอกม่วง ตำไหม ยกครกมา อืม อันนี้ครกไม้ อันนี้ครกหินระวังระวังระวังหน่อย เดี๋ยวครกหินแตก เราไปหาสากมาให้ ไม่รู้สากอยู่ไหน ตำจนสากเสีย จักสิเฮ็ดจั่งใดกินพอสิแซ่บ บักม่วงมันผสมพี่น้อง บักบักม่วงมันเป็นบักม่วง โศกอันนั้น มันผสม มีดก็คมคมพี่น้อง คมมีดคมคักคมเนี่ย เบิ่งอีนางลาเขาตำบักหุ่งพุ่น